ไปพัฒนาผู้เรียนนะคะหรืออาจารย์ที่จะต้องไปพัฒนาผู้เรียนเนี่ย คิดว่าต้องเข้าใจตรงนี้ด้วยเพื่อไม่ให้เพราะว่าเราเราต้อง คือมันต่างกันไงคะถ้าเราไม่รู้ความต่างเนี่ยเราก็ ตัวสมรรถนะเนี่ยก็คือตัว S มันเป็นทักษะแต่มันเหนือกว่าตัว S โดย nature มันเป็นตัว S ก็คือการปฏิบัติมันเป็นลักษณะของการปฏิบัติเหมือนกันไม่ใช่เป็นแค่ความรู้เป็นการปฏิบัติ นะ แต่ มันต่างกันตรงที่ว่า ตัว S ปฏิบัติได้ แต่ตัว competency ต้องอยู่เหนือตัว S คือเอาตัว S นั้นไปใช้อีกทีหนึ่งถึงจะเป็นตัว competency นะคะ
วิดีโออยู่แล้วพูดกลางพูดกลาง
เหนื่อยไหมคะ
อืม
<laughs> รู้สึกจะเหนื่อยแล้วล่ะ <laughs> คือพยายามจะ มันมันเป็นเรื่องที่